โรงพยาบาลมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเสี่ยงตึงตั้งขึ้นโดยการริเริ่มของกรรมการมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีโดยเริ่มแรกเป็นเพียงสถานพยาบาลขนาดเล็กซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากและให้ประชาชนผู้ด้อยโอกาสได้รับการดูแลด้านสาธารณสุขอย่างเท่าเทียม สนองตอบต่อปณิธานของหลวงปู่ใต้หงโจวซือจึงได้จัดสร้างโรงพยาบาลนี้ขึ้นต่อมาได้สร้างอาคารห้าชั้นเพื่อเป็นโรงพยาบาลที่มีความสามารถให้บริการแก่ผู้ป่วยมากขึ้นและได้รับอนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขให้จัดตั้งและดำเนินได้เนื่องจากจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นทางมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีเล็งเห็นความสำคัญจึงมีมติให้ก่อสร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นเป็นอาคารเจ็ดชั้นโดยงบการก่อสร้างทั้งหมดมาจากกองทุนของมูลนิธิร่วมกับเงินบริจาคของคหบดีและประชาชนชาวหาดใหญ่อาคารได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จนดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้เปิดทำการเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้โปรดเกล้าพระราชทานชื่ออาคารดังกล่าวว่าสิริรักษ์ซึ่งหมายถึงอาคารที่เป็นแหล่งการรักษาอันเป็นมงคลและพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธย สธประดับที่ป้ายชื่ออาคารด้วย
อนาคตของเราเนี่ยเราจะมีทุกๆสาขาหมอทุกๆประเภท ซึ่งจะมีแผนไทยและแผนจีนฝังเข็มนะครับ ก็จะมีนโยบายจะเปิดในเร็วๆนี้นะครับ
ปัจจุบันโรงพยาบาลมิตรภาพสามัคคีเป็นโรงพยาบาลขนาดกลางได้รับการรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนหรือ เอช เอ อันจะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการพัฒนาคุณภาพเพื่อความปลอดภัยของผู้ป่วยให้บริการครอบคลุมทุกสาขาด้วยทีมงานที่มากด้วยประสบการณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยได้รับการรับรองมาตรฐานต่างๆ
มีผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปีไม่รู้สึกตัวคำ
เรามีระบบดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายใต้การดูแลจากทีมแพทย์เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างรวดเร็ว การบริการผ่าตัดผ่านกล้องเพื่อให้ผู้รับบริการได้รับการรักษาสะดวกสบาย แผลเล็กเจ็บน้อย ฟื้นตัวเร็ว การดูแลผู้ป่วยเด็ก ทารกแรกเกิดและแม่เพื่อให้รับการดูแลที่ได้มาตรฐานความปลอดภัย การให้บริการทางรังสีวินิจฉัยด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยทำให้ตรวจวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำ การดูแลผู้ป่วยไตวายและฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมที่ผ่านการรับรองคุณภาพมาตรฐานจากสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทย ห้องปฏิบัติการที่ได้รับคุณภาพมาตรฐานควบคุมโดยนักเทคนิคการแพทย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ แผนกกายภาพบำบัดโดยเน้นให้บริการผู้ป่วยกลุ่มโรคระบบกระดูกและกล้ามเนื้อและกลุ่มโรคทางระบบประสาทและสมองเช่นอัมพฤกษ์อัมพาตใบหน้าอ่อนแรงครึ่งซีก
ผมมีความตั้งใจที่จะพัฒนาโรงพยาบาลของเราให้มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆมีวิธีการรักษาที่ทันสมัยโรงพยาบาลมีความสวยงามห้องพักสะดวกสบายในวงเงินค่ารักษาที่ไม่สูงผู้ป่วยทุกคนต้องได้รับบริการด้วยมิตรไมตรีตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในโรงพยาบาลของเรา
พวกเรามีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความไว้วางใจเรื่องความปลอดภัยและการรักษาที่ได้มาตรฐานให้แก่ประชาชนทุกชนชั้นและมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสังคมเดินตามแนวทางที่หลวงปู่ใต้ฮงโจวซือได้เคยทำไว้